คงต้องถึงเวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นถ้ามีทางเดิมของเธอจะมีทางเดินของฉันไปเถอเธอฉันก็ใจด,ดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ที่ต้องราวของเธอลงไปในลิ้ยังไงต้องเดินต่อไปแบบก็ยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you, bitch. Goodbye, bitch. Fuck you bitch. ต so อนนี้ต้องการจะดูดวันี้การจะดูดท,ทักเธอส่งฟักที่แม่ได้อยู่ประไว้คำว่ารักเธอแตไงเธอก็ต้องไปดังนั้ะทไมบังคับเธอตอนนี้ไปไกลออกไปจากตรงนี้จมีเธอก็ไม่เป็นไรผมก็ยังอารมณ์ดีถ้าลเธอคือต้องไปโอเคดันไฟบิ๊ถ้าลเธอเธอคือต้องไป I uh, say good เ l l ไ h ้คิดเรื่องอนาคต when i was young ฉันมาขอโทษเธออยู่เสม,มอตลอดเทะเลาะกัน I say goodbye พรีเซนต์เธอพร้อมยัง All the bitches know มาต่อฟังก์2,000ยินดีที่ในชีวิตนี้ได้เจอเป็นของขวัญและคงยังทิ้งของขวัญนั้นลงในพร้อมเธอร์จะบอก playing for love แค่เป็นเพราะจังก็คงจะเป็นเพราะเพลงนั้นมันได้มาเพราะเธออยากให้เธอมองตาไว้ไว้คนอย่มันคือเก็ตที่จะมา rockstar life yes, so ดกมีโซเธอฟังินโทรมาทไวเธอควรจะไปได้แล้วตอนนี้รอ i g h ร i ป g ามาของฉันตั้งชัดเจน so I just wanna be s t r คงไม่เป็นไรถ้ากลับไปอยู่คนของเธอดีกว่าเอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke w e e ดีกว่าเอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่าเอ้ยไล่ลาตามฝันดีกว่าเล่นแยแยทิ้งมันไปช่างแมงดีกว่าเอ้ยฉันคงจะกลับไป smoke w e e ดีกว่าเอ้ยฉันควรจะกลับไปอยู่ของฉันดีกว่าเอ้ยไลลาตามฝันดีกว่าเล่นแยแทิ้งมันไปช่างแมงดีกว่า เวลาที่ฉันต้องไปได้แล้วฉันคงไม่เสียเวลามาตอบอะไรทั้งนั้นถ้ามีทางเดินของเธอจะมีทางเดินของฉันไายเถอเธอฉันก็้าใจดียังมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ที่ต้องราวของเธอลงไปในลิ้นยังไงต้องเดินต่อไปเพราะเยังจริงแค่อยากจะพูดว่า Goodbye, you, bitch bitch Fuck Goodbye bitch Fuck you bitch Goodbye bitch Fuck you